สวัสดีครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ผมก็ได้เปิดเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากไปติดตามกันด้วยนะ แล้วก็ฝากมาติดตามช่องสำรองกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อะไรไว้ใต้คลิปหมดเลยนะครับ ขอบคุณครับ งั้นข้าจะพาหลิงชิงกลับไปพักก่อนนะ เดี๋ยวจะกลับมาดูการแข่งขันต่อ ศิษย์พี่ดูกูสมแล้วที่เป็นศิษย์อันดับหนึ่ง แต่ก็ไม่คาดคิดเลยว่าจะชนะได้ด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว พี่สาวของข้าเพิ่งจะได้เป็นศิษย์ภายในไม่นานมานี้ได้อันดับที่16ก็ถือว่าดีแค่ไหนแล้ว การแข่งขันคู่ที่2ซุนเทียนปะทะเฉียนเกา ถึงเวลาแล้วที่จะได้สอนบทเรียนให้กับศิษย์สถาบันหลิงวูสักที อย่าได้ใจไปข้าจะขยี้ตัวท็อปของโม่หยุนซงให้ดูเอง ศิษย์พี่เฉียนเกาเขาเป็นศิษย์ลานจิตวิญญาณข้าว่ารอบนี้กว่าจะจบก็คงจะนานน่าดูเลย ฉันว่าไม่เป็นแบบนั้นหรอกนะ อัก เฉียนเกาหมดสภาพในการต่อสู้ ซุนเทียนชนะ ศิษย์ของสถาบันหลิงบูนี่อ่อนแอจริงๆเลย ฉันไม่คิดเลยว่ามันจะจบไวขนาดนี้ เอาชนะปรมาจารย์ระดับ5ได้ด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว ศิษย์พี่ท่านคิดอะไรอยู่บอกข้าได้ไหม ซุนเทียนคือศิษย์ของโม่หยุนซงคนแรกที่เพิ่งจะแสดงพลังออกมาแน่นอนว่าเขาจะต้องใช้พลังทั้งหมดจัดการเฉียนเกาในทีเดียว การประลองคู่ที่3หลี่ซวนปะทะหานเซิน ข้าได้ยินมาว่าหานเซินนั้นแข็งแกร่งแล้วตอนนี้เขาก็ต่อสู้กันมาสักพักหนึ่งแล้ว ไม่หรอกนะ เขายังแข็งแกร่งไม่พอ จงรับนี่ไปซะ หลี่ซวนศิษย์สถาบันหลิงวู ผลัก หานเซินศิษย์สถาบันโม่หยุนซง หานเซินหมดสภาพในการต่อสู้ หลี่ซวนชนะ ชนะจนได้ ว้าว ศิษย์พี่ท่านนี่เก่งจริงๆเลย ท่านรู้ได้ยังไงหรือ ในความเป็นจริงแล้วผู้ที่อ่อนแอไม่สามารถยืนอยู่ต่อหน้าผู้ที่แข็งแกร่งได้หรอกนะ ต่อไปก็คือการปะทะกันระหว่างศิษย์ของสถาบันโม่หยุนซง ห้าวี่มีความแข็งแกร่งติดท็อป จะต้องจัดการกับหมิงซูได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวแน่ๆเลย หมิงซูขอยอมแพ้ผู้ชนะคือห้าวี่ หา นี่มันอะไรกัน เขายังไม่ได้สู้กันก็ยอมแพ้แล้วอย่างนั้นหรอ ทำไมพวกเจ้าถึงไม่ลองสู้กันสักนิดนึงเล่า ดูเหมือนว่าห้าววี่จะแข็งแกร่งน่าดูเลย แล้วก็ยังไม่ได้แสดงพลังอีกด้วย ปัง การแข่งขันวันที่5 ปุง น้อยก็เห็นอยู่ว่าเรานั้นแข็งแกร่งกว่ามัน แล้วทำไมมันถึงได้มายื้อได้นานขนาดนี้นะ พยายามให้เต็มที่ล่ะ หืม หลิงเฟิง ทำไมเจ้าถึงมานอนอยู่ที่นี่ เจ้าไม่แข่งขันหรือยังไง ก็คู่ของข้ามันเป็นคู่สุดท้ายนะสิ ข้าก็เลยมาหาที่นอนน่ะ การแข่งขันคู่ที่50พี่หลี่จื้อเอาชนะซิงหยุนได้ง่ายๆเลย แต่คู่ที่6นี่หลิงหลงที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักสามารถต่อสู้กับศิษย์พี่หวังฉิงได้อย่างสูสีเลย ฮ่า ข้าหมดแรงแล้ว ข้าสู้เจ้าไม่ไหวแล้วละ ขอขอบคุณมากที่ท่านยอมแพ้ หวังฉิงขอยอมแพ้ ผู้ชนะคือหลิงหลง นี่มันอะไรกัน หลิงหลงชนะเนี่ยนะ มันแปลกตรงไหนกัน ก็เห็นอยู่ว่าหลิงหลงยังไม่ได้เอาจริงเลย กลิ่นอายพลังของหลิงหลงนั้นเราไม่สามารถรู้ได้เลย ลึกลับอย่างมาก หลิงเฟิง หา ว่ายังไงล่ะโม่กง ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องแพ้แล้วละ เฮ้อ ยังจำข้อตกลงของเราได้ไหม ถ้าข้าจัดการกับหลงเฮาเสร็จแล้วก็ข้าจะจัดการกับเจ้าต่อ ตาราง 16 คนสุดท้าย